สวัสดีครับ ผมหมอเบนนะครับ วันนี้หมออยู่กับพี่อะไรครับ
พี่มณีค่ะ
พี่มณีมาจากประเทศอะไรครับ
เดนมาร์กค่ะ
มาจากเดนมาร์กเลยนะครับ ดูรีวิวมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดูรีวิวของใครมาครับ
ของคุณนุชชี่เนาะ
คนบ้านเดียวกันใช่ไหม
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
น้องอยู่ดอนเขืองเราอยู่พังโคน
เป็นคนพังโคนวันนี้คราวนี้วันนี้ตัดสินใจมาทำโปรแกรม
อือหือ
filler ยกหน้าเนี่ย แล้วเมื่อกี้ที่หมอให้ดูส่องกระจกเมื่อกี้ผลลัพธ์เป็นไงบ้างครับ
แตกต่างกันมากเลย
แตกต่างกันเลยเนาะ
ค่ะ
ด้านนี้เป็นด้านที่เราดูแลไปนะครับ เป็นการทำฉีด filler ยกพยุงหน้านะครับ จะเห็นว่าตรงบริเวณหน้าแก้มนะครับร่องแก้มแล้วก็บริเวณกรอบหน้าในฝั่งนี้นะครับ เกิดการยกพยุงขึ้นนะครับ เมื่อดูอีกหนึ่งฝั่งนะครับ จะเห็นว่าแก้มด้านนี้นะครับ มีความหย่อนคล้อยอยู่ บริเวณใต้ตาและหน้าแก้มฝั่งนี้ก็จะยังมีความลึกอยู่ เราทำการฉีดแค่เพียง2 cc ในการยกพยุงนะครับ เส้นเอ็นบริเวณขมับนะครับ เส้นเอ็นบริเวณด้านข้างนะครับ เส้นเอ็นบริเวณใต้ตานะครับ รวมถึงแก้ไขเรื่องร่องแก้มเข้าไปด้วยนิดนึงนะครับ ในการฉีดเทคนิค Tri-Lift นะครับทำให้ผลลัพธ์มีความเป็นธรรมชาติ ตอนแรกมาปรึกษาว่าจะทำร้อยไหม ผมเลยแนะนำว่าการฉีด filler ยกพยุงโครงหน้าในกลุ่มวัย 40 บวกเนี่ย จะเป็นกลุ่มที่ได้ผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ธรรมชาติ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้น แล้วก็ที่ทำเนี่ยก็เมื่อกี้ส่องกระจกเนี่ยเห็นผลแตกต่างชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ฝากถึงลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยากทำนิดนึงหน่อยครับ
มาเลยนะคะ ถ้าอยากสวย ถ้าอยากหน้าเด็กให้มาหาคุณหมอเลยค่ะ ที่อุดร ตรงข้ามกับโรงพยาบาล
ใช่ครับ เอกอุดร อันนี้อยู่เดนมาร์กยังมาเลยตาม
ใช่
มากันได้เลยนะครับ
ใช่ใช่
ขอบคุณคร
มาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ั บ